สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนเนาะจ้ะมื้อนี้มานั่งอยู่ข้างข้างห้องเลยพี่น้อง มานั่งอยู่ข้างห้องเพราะว่าเตรียมตัวจะถอนต้นไม้ต้นตอกจ้ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันหยุดเนาะก็อยากมาทำความสะอาด อยากมาถอนต้นไม้ต้นตอกให้มันแปลนหูแปลนตาแหน่จักหน่อยเพราะมันรกแรงพี่น้องข้อยบ่มีเวลา มีแต่เวลาทำงานจ้ะเลิกงานมาก็ดึกดื่นเที่ยงคืนจั่งซี้เบิ่งจั่งซี้เบิ่งพู้นรกอึกคืออยู่จ้ะอืมก็เลยมื้อนี้มีโอกาสดีว่าซั่นเถาะได้โอกาสดีถือโอกาส มาถอนต้นหญ้าให้มันแปลนหูแปลนตาแหน่จักหน่อยเดี๋ยวงูสิมาอาศัยอยู่นำบ่เป็นหยังดอกมันรกโพดเนาะค่ะถ้าให้เขามาตัดเขาก็บ่ตัดพี่น้องเขาก็ตัดแต่ฝั่งทางพู้นพวกที่มาตัด มาตัดไอ้หญ้านะเขาเจ้าก็บ่ตัดออกให้นำเดะตัดแต่ข้างสนามหญ้าจั่งซี้แล้วก็แล้วจั่งซี้เนาะก่อนอื่นเนาะค่ะเข้ามาแล้วเดี๋ยวปรับกล้องก่อนเข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจนำเด้อค่ะแล้วก็ฝากเนาะค่ะฝากพี่น้องๆสุผู้สุคน ไปกดติดตามแฟนเพจนำเด้อพี่น้องอือข้อยก็มีเพจ Facebook เนาะก็ชื่อช่องว่าชื่อช่องว่าซั่นชื่อเพจว่าเมียฝรั่งบ้านๆเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะค่ะฝากเข้าไปกดเป็นกำลังใจนำเด้อค่ะผู้ใดที่ยังบ่ได้กดเนาะค่ะก่อนจะไปถอนหญ้าเนาะค่ะพี่น้องสิมาขายครีมก่อนเนาะมื้อนี้ผู้ใดสนใจเนาะจ้ะอยากได้ครีมอยากได้ครีมข้อยก็ใช้ครีมตัวนี้อยู่พี่น้องครีมขมิ้นเฮอร์เบิลนะคะเนี่ยอันนี้เป็นครีมขมิ้นครีมขมิ้นเฮอร์เบิลบ่มีสารอันตรายเด้อพี่น้องมีอย.ช่วยปรับสภาพผิวหน้าเฮาเนี่ยผู้ใดที่เป็นใบหน้าหมองคล้ำสิวฝ้ากระจุดด่างดำเนาะกับพี่น้องใส่ได้หมดพี่น้องไม่มีสารแอนดรอยนะคะใส่แล้วบ่มีกัดหน้าบ่มีแสบหน้าจ้ะพี่น้องตากแดดหน้าบ่แลบ่ดำบ่แดงเนาะค่ะมันเพราะว่ามันเป็นขมิ้นมันเป็นมันเป็นสารบำรุงหน้าเฮาโดยเฉพาะเนาะค่ะมันมันบ่กัดหน้าว่าซั่นเถาะอืมเพราะว่าข้อยเคยใช้ครีมมาหลายครีมแล้วมันรู้สึกว่ามันจะแสบหน้าพี่น้องใช้ครั้งแรกนี่จะรู้สึกว่าแสบหน้าใช้ไปใช้มาหน้าบางจ้ะหน้าบางแล้วก็ออกแดดบ่ได้เลยออกแดดนี่หน้าเป็นฝ้าเป็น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 กระว่าซั่นเถาะโอ๊ยเว้าเว้าก็คัดๆคอๆอยู่ถ้าออกแดดแล้วหน้าก็จะเป็นกระเป็นฝ้าหลายกว่าเก่าเนาะค่ะถ้าครีมอันใดที่มันแบบว่าทาแล้วมันแสบหน้ามันกัดหน้าเราเฮ็ดให้หน้าบางพร้อมออกแดดบ่ได้เด้พี่น้องอันนี้บ่เป็นหยังจ้ะข้อย ทาแม่นสิทาหลายทาโปะเต็มหน้าก็บ่มีแสบหน้าพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรเนาะ มีอย.พร้อมจะไม่มีไม่มีสารแอนดรอยนะคะใช้ดีพี่น้อง เห็นผลในชุดแรกนะคะบ่แม่นว่าเห็นผลในมื้อแรกเลยพี่น้อง เห็นผลในชุดแรกในชุดหนึ่งเนี่ย นี่ชุดหนึ่งเนาะค่ะซื้อมา ในราคาถ้าถ้าผู้ใดเคยใช้เนาะก็ในราคาสองร้อยเจ็ดสิบบาทรวมค่าส่งเนาะค่ะ อันนี้ร้อยห้าสิบบาท ผู้ใดก็สนใจซื้อแต่อันครีมก็ได้เนาะค่ะพี่น้องอืมก็สิเว้ายาวแหน่เนาะค่ะ ก็ขออภัยผู้ใดที่ ฟังแล้วบ่เข้าใจ อาจจะเว้าวกไปวนมา ซื้อแต่ครีมก็ได้พี่น้องซื้อแต่ครีมตลับละเนี่ยกล่องหนึ่งเนี่ยร้อยห้าสิบบาทจ้ะถ้ารวมค่าส่งแล้วก็ร้อยเก้าสิบบาทรวมค่าส่งนะคะ หรือว่าจะ ซื้อแต่สบู่ก็ได้พี่น้องก้อนละแปดสิบบาท ก้อนละแปดสิบบาทในสบู่ สบู่สบู่ส้มวิตซีนะคะ ช่วยปรับสภาพผิวหน้าเฮาเนี่ยล่ะ ก้อนละแปดสิบบาทรวมค่าส่งกะร้อยยี่สิบบาทนะคะ แยกซื้อก็ได้ผู้ใดแบบว่าอยากอยากได้อันใดหนึ่งสินะหรือว่าจะซื้อรวมกันนะคะพี่น้องซื้อรวมกันในชุดหนึ่งเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะรวมค่าส่งแล้วเนาะค่ะค่าส่งสี่สิบบาทอืม สองร้อยเจ็ดสิบบาทใช้ดีพี่น้อง ลูกค้า ซื้อซ้ำว่าซั่นเถาะอืมลูกค้าใช้แล้วติดใจสั่งซื้อซ้ำเพราะว่าสินค้ามันดีมีคุณภาพพี่น้องอืม นะผู้ใดสนใจก็สอบถามได้เนาะค่ะหรือว่าผู้ใดอยู่อยู่แถวแถวไอ้ อยู่แถวแถวเปรงเนาะค่ะฉะเชิงเทรากะ นัดรับได้เด้อพี่น้องอืมเพราะว่าข้อยก็ให้ ให้พี่สะใภ้ขายให้อยู่เปรงเนาะฝากเลาขายให้ หรือว่าผู้ใดอยู่อเมริกาอยากได้ก็ทักแชท inbox มาค่ะพี่น้อง นะคะมา เริ่มเลยบัดทีนี้ ทลายลังโจรไม่บ่รู้ว่าอันมันสิถอนไปจั่งใดเดี๋ยวมัดผมก่อน เพราะว่าบ่มีถุงมือพี่น้องบ่ได้ซื้อถุงมือมาเพราะว่า คิดอยากถอนมื้อนี้ก็ถอนเอาเลยจั่งซี้นะบ่ได้ซื้อเตรียมถุงมือมา มันสิถอนง่ายถอนยากบ่บุนี่ มัดผมก่อน บ่รู้ว่าอันแสงมันสิสะท้อนมันสิเห็นบ่เนาะ เดี๋ยวเด้อข้อยเบิ่งก่อนมัน กล้องมันสิเห็นบ่ มันก็ถอนง่ายอยู่เดะล่ะพี่น้อง ถอนง่ายจ้ะถอนบ่ยาก แตนออกมาตอดซะละเนาะมันแตนอยู่เด้พี่น้อง เห็นห้างแตนอยู่จ้ะ ไปข้างหลังก่อน ปลูกผักก็ได้อยู่จ้ะแถวนี้ แต่ว่า มันใจสิเข้าหน้าหนาวแล้วก็เลย บ่อยากปลูกจ้ะเพราะว่าหน้าหนาวนี่ตายหมดจ้ะ หิมะลงปีที่แล้วนี่เต็มขาวโอกโลกอยู่จ้ะ ต้นอันนี้หญ้าพี่น้อง เนี่ยถอนบ่ขึ้นอาจจะเป็นต้นไม้เขาบ่รู้ว่าต้นอิหยังจ้ะ มันหยาบ ถอนแค่นี้ก่อน มีบักจกด้วยเนาะซับซับซับออก อันนี้มันจะเป็นดอกไม้จ้ะ บ่ค่อยมีเวลามาอั่น ปลูกคือเขาเจ้าพี่น้อง เพราะว่าห้องข้างๆเขาเจ้าบ่ได้ทำงานจ้ะเขาเจ้าอยู่บ้านซื่อๆเขาเจ้าเลยมีเวลาปลูกนั่นปลูกนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ซ้ำนี่ล่ะจักหน่อยเปลี่ยนออกอยู่จักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวหามีดหาหยังมาถางออกจ้ะนี่มันหกโพด มันเป็นต้นไม้ก็จริง ดอกไม้ก็จริงอยู่แต่ว่ามันหกโพดพี่น้อง มันหกมัน มันบ่งามมันถอดดอกมันบ่ค่อยหลายมีแต่ใบหลายกว่า เดี๋ยว ให้ว่างๆก็นี่ จังสิไปหาไอ้ มีดมาถางออก หามีดที่มาถางไอ้เพราะมันหยาบแฮงมันดึงบ่ขึ้นจ้ะ มันเหนียวแฮงเพราะมันก็หลายปีแล้วเนาะ มันเป็นต้นไม้ มันคือหญ้าพวกนี้หญ้าพวกนี้มันเพิ่งเกิดขึ้นใหม่จ้ะแต่กี้บ่มีมันขึ้นใหม่ เนาะค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะมาพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจมาเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ